สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกับรายการ The Intelligence Cyber News Report เชิญผู้ฟังทุกท่านมาพบกับสาระน่ารู้เกี่ยวกับภัยคุกคามไซเบอร์ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ สำหรับอาทิตย์นี้จะมีอะไรเรามารับฟังกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยข่าวแรกกันนะครับ โปรแกรมเมอร์จะถูกแทนที่ด้วยปัญญาประดิษฐ์ในระยะเวลา สอง ปีข้างหน้าในประเทศอินเดียนะครับ เว็บไซต์ ซี เอ็น บี ซี ได้รายงานเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ว่า นายอามัด มอสตาเก้ นะครับ ซี อี โอ ของบริษัท Stability เอ ไอ ในอินเดีย ได้กล่าวว่าโปรแกรมเมอร์จะถูกแทนที่ด้วยปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ใน สอง ปีข้างหน้านะครับ เนื่องจากผลกระทบของปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถพัฒนาโปรแกรมแทนมนุษย์ได้ หรือใช้จำนวนมนุษย์น้อยลงในการพัฒนาโค้ด แต่ก็มีบางประเทศนะครับที่มีกฎหมายคุ้มครองแรงงานอย่างเข้มงวด เช่นฝรั่งเศส อาจจะส่งผลกระทบต่อแรงงานน้อยกว่าอินเดีย จากรายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์ก อินเดียเนี่ยถือว่ามีโปรแกรมเมอร์เยอะมากเลยนะครับ มีประมาณ ห้า ล้านคน และมีการส่งออกแรงงานไปต่างประเทศอยู่สม่ำเสมอ ทั้งในซิลิคอนวัลเลย์ที่มีบริษัทชั้นนำทั่วโลกนะครับ ธนาคารวอลล์สตรีท สายการบินชั้นนำทั่วโลก และผู้ค้าปลีกหลายรายนะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นลูกค้าของบริษัทเอาท์ซอร์สจากอินเดีย ซึ่งผลกระทบของอินเดียณปัจจุบันเนี่ยส่งผลกระทบอย่างมากนะครับ ต่อเครื่องมือเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่าง เอ ไอ นะครับ และ ChatGPT ขณะที่ Tata Consultancy Service นะครับ หรือชื่อย่อว่า ที ซี เอส บริษัทที่ให้บริการและให้คำปรึกษาด้าน ไอ ที ของอินเดีย เป็นผู้ให้บริการเอาท์ซอร์สรายใหญ่ที่สุดของประเทศอินเดียนะครับ มีเป้าหมายที่จะฝึกฝนวิศวกรมากกว่า สองหมื่นห้าพัน คนนะครับ เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีผ่านบริการ Azure OpenAI ของ Microsoft เพื่อให้ลูกค้าสามารถใช้เครื่องมือปัญญาประดิษฐ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โดยเครื่องมือที่ลูกค้าใช้เนี่ยเป็นปัญญาประดิษฐ์สำเร็จรูปจาก Microsoft ซึ่งสัญญาณนี้นะครับเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าบริษัทขนาดใหญ่อย่าง Tata เนี่ยได้มีการฝึกคนของบริษัทเองเนี่ยให้มีการใช้เครื่องมือสำเร็จรูปได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ แทนที่จะพัฒนาโปรแกรมจากโปรแกรมเมอร์นะครับ ก็อาจจะบ่งชี้ว่าในอนาคตอินเดียอันใกล้เนี่ยอาจจะไปใช้เทคโนโลยีที่มาจาก Big Tech มากขึ้นนะครับ ทำให้โปรแกรมเมอร์หลายคนที่มีจำนวนมากในอินเดียเนี่ยก็เป็นที่น่ากังวลนะครับว่าจะตกงานกัน ต่อไปนะครับเรามาพบกับข่าวที่สองกันเลยครับ สหราชอาณาจักรและฝรั่งเศสกำลังแข่งขันกันเพื่อเป็นเบอร์หนึ่งในด้านปัญญาประดิษฐ์ เว็บไซต์ ซี เอ็น บี ซี ได้รายงานเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า นายเอ็มมานูเอล มาครง ประธานาธิบดีฝรั่งเศส และนายริชี ซูแนกนะครับ นายกรัฐมนตรีของอังกฤษได้มีการแถลงการเกี่ยวกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ โดยทั้งสองประเทศนะครับ มองว่า เอ ไอ เนี่ยมีความสำคัญในด้านเชิงกลยุทธ์ทั้งการเมืองและเศรษฐกิจทั่วโลก เรามาดูครับ เปรียบเทียบพลังกันระหว่างสองประเทศนี้นะครับ ในด้านงบประมาณ เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก นายมาครงนะครับ ได้ประกาศสนับสนุนเงินทุนจำนวน ห้าร้อย ล้านยูโรนะครับ เปรียบเทียบเป็นเงินดอลลาร์ได้ประมาณ ห้าร้อยหกสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อสร้างบริษัทสตาร์ทอัพหน้าใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า รัฐบาลก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะสนับสนุนเงินจำนวน หนึ่งจุดห้า พันล้านยูโรนะครับ เพื่อพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ให้มีส่วนแบ่งจากเจ้าตลาดอย่างสหรัฐและจีน ทางด้านสหราชอาณาจักรก็ไม่น้อยหน้านะครับ มีประกาศจากทางเว็บไซต์ของรัฐบาลนะครับ เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ว่า รัฐบาลสหราชอาณาจักรพร้อมที่จะสนับสนุนเงินประมาณ หนึ่งพัน ล้านปอนด์นะครับ หรือเป็นเงินดอลลาร์ หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อวิจัยซูเปอร์คอมพิวเตอร์และ เอ ไอ นะครับ ในการสร้างคอมพิวเตอร์สมรรถนะสูงนะครับ ที่พัฒนา Bridge จี พี ที นะครับ เป็น เอ ไอ ของสหราชอาณาจักรเพื่อมาแข่งขันกับ OpenAI บริษัท Google นั่นเอง ในส่วนของด้านกฎหมายนะครับ เท่าที่ทราบกันดีนะครับว่าสหภาพยุโรปมีพระราชบัญญัติ เอ ไอ ซึ่งเป็นกฎหมายแรกของยุโรปที่มุ่งเน้นด้านปัญญาประดิษฐ์ กฎหมายดังกล่าวได้รับการอนุมัติจากฝ่ายนิติบัญญัติในรัฐสภายุโรปเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยตัวอย่างของกฎหมายนี้นะครับ ระบบระบุตัวตนโดย ไบโอเมตริก แบบเรียลไทม์ และระบบการให้คะแนนทางสังคมถือเป็นความเสี่ยงที่ยอมรับไม่ได้นะครับ ดังนั้นจึงถูกแบนภายใต้ข้อบังคับกฎหมายนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของกฎหมายการควบคุมการใช้งาน เอ ไอ ของสหภาพยุโรปนะครับ ด้านสหราชอาณาจักรก็ไม่มีความกังวลใดๆนะครับ เนื่องจากสหราชอาณาจักรเนี่ยได้มีการถอนตัวจากสหภาพยุโรปแล้ว หรือที่เรียกว่า Brexit นะครับ รัฐบาลสหราชอาณาจักรได้เปิดตัวเอกสาร White Paper เพื่อให้คำแนะนำแก่หน่วยงานกำกับดูแลด้านการควบคุมการใช้งาน เอ ไอ รวมถึงแนะนำข้อบังคับในการใช้กฎระเบียบนะครับ ซึ่งมีความยืดหยุ่นมาก นักวิเคราะห์หลายรายก็มองว่าสหราชอาณาจักรนะครับ มีความได้เปรียบต่อฝรั่งเศสในการที่จะดึงนักลงทุนด้านปัญญาประดิษฐ์ที่ไม่ต้องการกฎบังคับที่มีความยิบย่อยนะครับ ตรงกันข้ามนะครับ ก็มีนักลงทุนบางคนนะครับ ก็มองว่าการที่อังกฤษออกจากสหภาพยุโรปนะครับ ไม่มีเสถียรภาพและความมั่นคงในการลงทุนนะครับ ซึ่งก็รอดูต่อไปนะครับว่าสองประเทศนี้ใครจะเป็นเบอร์หนึ่งด้าน เอ ไอ ของทวีปยุโรปนะครับ ต่อไปพบกับข่าวที่สามนะครับ ซี ไอ เอส เอ ได้มีการแบ่งปันเครื่องมือฟรีนะครับ เพื่อช่วยการรักษาความปลอดภัยข้อมูลในระบบคลาวด์ หน่วยงานความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์และโครงสร้างพื้นฐานของสหรัฐหรือที่เรียกว่า ซี ไอ เอส เอ ได้เผยแพร่เอกสารที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องมือฟรีนะครับ และคำแนะนำสำหรับการรักษาความปลอดภัยสินทรัพย์ดิจิตอลประเภทคลาวด์ เอกสารที่ได้เผยแพร่ช่วยให้ความรู้เกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยบนระบบคลาวด์ช่วยให้ผู้ดูแลระบบนักวิเคราะห์และผู้เชี่ยวชาญทางด้านไซเบอร์นะครับนำไปใช้ประโยชน์เพื่อลดความเสี่ยงจากการโจรกรรม การเปิดเผยข้อมูล ตลอดจนการเข้ารหัสข้อมูลแบบการเรียกค่าไถ่นะครับ นอกจากนี้นะครับ เอกสารยังช่วยระบุตรวจหาบรรเทาช่องโหว่และภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่พบในขณะที่ผู้ดูแลระบบกำลังมอนิเตอร์อยู่ เครื่องมือที่ ซี ไอ เอส เอ แนะนำนะครับ เป็นเครื่องมือสำหรับการรักษาความปลอดภัยบนระบบคลาวด์ให้กับผู้บริการคลาวด์และช่วยส่งเสริมความยืดหยุ่นโครงสร้างพื้นฐานของเครือข่าย และสามารถระบุพฤติกรรมภัยคุกคามไซเบอร์ได้อย่างแม่นยำนะครับ โดยรายการเครื่องมือฟรีที่พัฒนาโดย ซี ไอ เอส เอ และความร่วมมือของพันธมิตรของ ซี ไอ เอส เอ ได้แก่ หนึ่ง Cyber Security Evolution Tool นะครับ หรือชื่อย่อว่า ซี เอส อี ที ตัว Tool ตัวนี้นะครับ ช่วยให้องค์กรสามารถประเมินสถานการณ์และความปลอดภัยทางไซเบอร์ได้นะครับ และตัวที่สองเป็น Secure Cloud Business Application Gear นะครับ ช่วยเปรียบเทียบการกำหนดค่าตั้งค่าพื้นฐานการรักษาความปลอดภัยในระบบคลาวด์ที่ ซี ไอ เอส เอ เนี่ยก็มีมาตรฐานออกมาตลอดนะครับ ก็ตัวนี้ครับจะช่วยในการตั้งค่ามาตรฐานนั่นเอง ตัวที่สามนะครับเป็น Untitled Goose Tool นะครับ เป็นเครื่องมือที่ช่วยจับสัญญาณหรือกิจกรรมที่เป็นอันตรายในสภาวะแวดล้อมของคลาวด์นะครับ ซึ่งตัว tool นี้เจาะจงไปที่คลาวด์ Microsoft นะครับ ตัวที่สี่นะครับ เครื่องมือชื่อว่า Decider เป็นเครื่องมือสำหรับช่วยในการผลิตรายงานจากแหล่งรวบรวมข้อมูลทางไซเบอร์ ตัว tool ที่ห้า Memory Forensic on Cloud นะครับ วงเล็บ Japan Search นะครับ แสดงว่าผลิตจากประเทศญี่ปุ่น ตัว tool ตัวนี้นะครับ ช่วยในการ Forensic นะครับ หรือว่านิติวิทยาศาสตร์ทางด้าน Memory ของคอมพิวเตอร์นะครับ โดยเฉพาะในคลาวด์ของ Amazon Web Service นะครับ หรือมีชื่อย่อว่า เอ ดับเบิลยู เอส แม้ว่าเครื่องมือทั้งห้าตัวนี้นะครับ อาจจะไม่ครอบคลุมเครื่องมือหรือว่าคลาวด์ผู้ให้บริการหลายๆเจ้า แต่เครื่องมือเหล่านี้ก็จะช่วยให้เราตรวจจับกิจกรรมที่เป็นอันตราย และช่วยเหลือในการแก้ไขหรือความพยายามในการสืบสวนภัยคุกคามทางไซเบอร์ได้นะครับ ซึ่งการประกาศของ ซี ไอ เอส เอ ถือเป็นการปกป้องโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ โดย ซี ไอ เอส เอ เนี่ยได้มีการให้คำเตือนและคำแนะนำแก่องค์กรอย่างทันท่วงทีนะครับ ตัวอย่างเช่น ตั้งแต่เดือนมกราคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมา ซี ไอ เอส เอ ได้ใช้มาตรการเชิงรุกนะครับ เพื่อแจ้งเตือนหน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศ เกี่ยวกับระบบที่เปิดเผยบนอินเทอร์เน็ตบนเครือข่ายถูกการโจมตีโดย แรนซัมแวร์ เป็นต้นนะครับ ก็นอกจากการทำงานเชิงรุกแล้วนะครับ ซี ไอ เอส เอ เนี่ยก็ยังมีการกำหนดมาตรฐานต่างๆนะครับ เพื่อมาทำงานเชิงลับหรือมีการให้คำแนะนำหรือผลิตเครื่องมือต่างๆร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรนะครับ เพื่อให้องค์กรต่างๆทั่วโลกเนี่ยได้นำไปใช้เพื่อปกป้องภัยคุกคามไซเบอร์นะครับ ข่าวนี้เป็นข่าวที่สี่นะครับ Bing เอ ไอ Chat ได้มีการขับเคลื่อนด้วย จี พี ที โฟร์ นะครับ บริษัท Microsoft ได้ปรับปรุงประสิทธิภาพ Bing Chat ซึ่งเป็น Search Engine ของบริษัท Microsoft นะครับ ตัว Search Engine เนี่ยก็เป็นการค้นหาผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เปรียบเทียบได้กับ Google Search นะครับ โดย Bing Chat เนี่ยได้เพิ่มโมเดลของตัว ChatGPT เวอร์ชันสี่ เข้าไปนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการค้นหาผ่านรูปภาพ และนำเสนอวิธีการท่องเว็บแบบตอบโต้กับผู้ใช้งานมากขึ้น โดยผู้ใช้งานสามารถอัปโหลดรูปภาพ เมื่อรูปภาพเนี่ยได้อัปโหลดไปแล้วนะครับ ตัวของโมเดล เอ ไอ เนี่ยจะเรียนรู้จากรูปที่เราอัปโหลดไป จากนั้นนะครับ Bing Chat ก็จะทำการค้นหาสิ่งหรือวัตถุต่างๆที่อยู่ในรูปนั้น และวิเคราะห์รูปภาพเหล่านี้นะครับ ตัวอย่างเช่น เมื่อรูปภาพที่เราอัปโหลดเนี่ยเป็นรูปภาพสุนัขจากวิกิพีเดีย Bing Chat ก็จะมีการประมวลผลและให้คำอธิบายว่าภาพนี้เป็นสุนัขเอสกิโมสีขาวตัวหนึ่งที่ยืนอยู่บนสนามหญ้าสีเขียวอ่อน แสดงว่าตัวของ Bing Chat เนี่ยสามารถระบุตัว Object ก็คือตัวสุนัขเอสกิโมอเมริกันสีขาวนะครับ ซึ่งยืนอยู่บนสนามหญ้า เห็นไหมครับว่าการแยกคำอธิบายเนี่ยสามารถทำได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียว ฟีเจอร์นี้นะครับก็มีการเปิดให้ใช้งานแล้วนะครับบนเดสก์ท็อปนะครับผ่านเว็บเบราว์เซอร์ Microsoft Edge นะครับและแอปพลิเคชันผ่านมือถือ และจะมีการนำเข้าสู่ตัว Bing Chat Enterprise ในเร็วๆนี้นะครับ การค้นหาผ่านรูปโดยให้คำอธิบายรูปได้อย่างแม่นยำนับเป็นความก้าวหน้าครั้งใหญ่ที่สำคัญของ Microsoft นะครับที่พัฒนาเครื่องมือการค้นหาแบบอัจฉริยะ ซึ่งแสดงว่าเทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยกำลังมีบทบาทในชีวิตประจำวันของผู้ใช้งานอย่างเรามากขึ้นนะครับ เพราะทุกวันนี้เวลาเราทำงานอย่างเราก็มีการใช้เว็บเบราว์เซอร์เพื่อทำการท่องโลกอินเทอร์เน็ต หรือใช้ในการทำงานมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปมาพบกับข่าวที่ห้ากันเลยครับ ยูเครนได้มีการทลายฟาร์มบอทขนาดใหญ่และมีการยึดซิมการ์ดถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ใบ กรมตำรวจไซเบอร์ของยูเครนนะครับที่เรียกว่า National Police of Ukraine ได้ปฏิบัติการตรวจยึดฟาร์มบอทขนาดใหญ่ที่มีความเชื่อมโยงกับบุคคลต่างๆของรัสเซียมากกว่า หนึ่งร้อย คนนะครับ ซึ่งเป็นการปฏิบัติการร่วมกันระหว่างตำรวจไซเบอร์ของยูเครนและหน่วยงานต่างๆของสำนักงานตำรวจแห่งชาติยูเครน ปฏิบัติการค้นหา ยี่สิบเอ็ด ครั้งในเมืองวินิเซีย ซาปอริเซีย และลวิวนะครับ โดยบอทถูกใช้ในการปฏิบัติการ ไอ โอ เช่นการโฆษณาชวนเชื่อของรัฐบาลรัสเซียโดยอ้างความชอบธรรมในสงครามรัสเซียยูเครน เผยแพร่เนื้อหาโดยผิดกฎหมายพร้อมกิจกรรมอื่นๆมากมาย ตำรวจได้มีการยึดอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์แปลงสัญญาณมือถือแบบเสียบซิมการ์ดเข้าที่ตัวเครื่องนะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ หรือที่เรียกว่าเกตเวย์ จำนวน สองร้อยห้าสิบ รายการ ซิมการ์ดประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น รายการนะครับ โดยซิมการ์ดเนี่ยมีผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่หลายรายมากนะครับ ซึ่งตำรวจไซเบอร์พบว่าผู้โจมตีเนี่ยใช้อุปกรณ์และซอฟต์แวร์พิเศษในการลงทะเบียนบัญชีบอทนับพันนะครับบนโซเชียลมีเดียและโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับ บัญชีเหล่านี้ยังใช้สำหรับการเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลของพลเมืองยูเครนทางอินเทอร์เน็ตโดยไม่ได้รับอนุญาต ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แผนกไซเบอร์ของยูเครนที่ชื่อว่า Ukrainian Security Service นะครับหรือชื่อย่อ เอส เอส ยู ได้ทำลายกองทัพบอทหลายพันตัวนะครับที่เผยแพร่ข้อมูลไปยังโซเชียลมีเดียรัสเซียนะครับและในเดือนสิงหาคมเช่นกันนะครับในปี หกห้า ตำรวจไซเบอร์ของยูเครนได้มีการรื้อถอนฟาร์มบอทนะครับซึ่งอันนี้มีขนาดใหญ่กว่าเมื่อกันยายนมากครับมีจำนวนมากกว่า หนึ่งล้านตัวเลยทีเดียวนะครับใช้ในการเผยแพร่ข้อมูลที่บิดเบือนนะครับและก็ข่าวปลอมบนเครือข่ายออนไลน์ นอกจากนี้นะครับ เอส เอส ยู ยังประกาศปิดเครือข่ายข่าวปลอมกว่า ห้า เครือข่ายที่มีการควบคุมบัญชีโซเชียลมีเดียปลอมกว่า หนึ่งแสน บัญชีนะครับ ซึ่งคนใหญ่คนโตของยูเครนก็ตกเป็นเหยื่อนะครับอย่างเช่นประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับของยูเครนก็ยังตกเป็นเป้าหมายการปฏิบัติการ ไอ โอ ของรัสเซียในครั้งนี้นะครับเช่นการเผยแพร่ Deepfake วิดีโอปลอมผ่าน Facebook เมื่อ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ผ่านมานะครับ และเชื่อว่าผู้อยู่เบื้องหลังการกระทำดังกล่าวนะครับมาจากรัสเซีย สำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับสัปดาห์หน้าจะมีอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง The Intelligence Sharing Channel นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ